สวัสดีครับผมอยู่กับผมเด็กชายธนเทพกดกลางนะครับผมอยู่ชั้นม.3/7 นะครับวันนี้ผมจะมาทำ เมนูภาคอีสานนะครับผมเป็นส้มตำนะครับผมเรามารู้จักวัตถุดิบกันเลยนะครับผมวัตถุดิบหลักๆก็จะมี พริกนะครับผมแล้วก็ มะละกอนะครับผมเห็นไหม
Stay with me, little bitch, yeah, you know
นะครับ มะละกอ นะครับผมแล้วก็
You be capping like a snitch, I know
กระเทียมกับมะเขือเทศนะ ครับ
Two hoes and toes, no guap, cotton bands, no whips, no chips, no kicks, Jackie Chan, she bad,
แล้วก็ มะนาวมะเขือเปราะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ ผม
bad bitch, throw it back,
ส่วนผสมก็จะมี
she be cutting
ผงชูรสนะครับ
been feeling hella rich, no blind,
แล้วก็น้ำตาลนะครับ
about to make another hit, Got bitch on my lap, stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
ก็ น้ำปลานะครับผมแล้วก็
You be capping like a snitch, I know thoughts won't stand.
น้ำ ปลาร้านะครับ
Two hoes and toes, no guap, cotton bands, no whips, no chips, no kicks, Jackie Chan, she bad,
นี่นะครับน้ำ ปลาร้านะครับ แล้วก็ เรามา เริ่มตำกัน
bad bitch, throw it back, I just hit another lick and she be cutting all my rocks and I been feeling hella rich, no grind, hot stack, about to make another hit.
เลยนะครับอย่าง แรกเลยนะครับ ให้เราใส่ พริกนะครับผม 3 กลีบแล้ว ก็ กระเทียมอีก3กลีบนะครับผมใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมงั้นเรามาเริ่มตำเลยนะครับ ให้เราตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับผม ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ตำให้ได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตำให้แหลกนะครับผมถ้าไม่แหลกพริกมันจะเม็ดใหญ่นะครับ ต่อไปให้เราใส่ถั่วก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาฝานถั่วกันเลยนะครับ การฝานถั่วนะครับให้เราฝานอย่างนี้นะครับ ใช้มีดระวังระวังด้วยนะครับผมถ้าใช้มีดไม่ระวังก็จะโดนมือนะครับเดี๋ยวจะเป็นแผลนะฮะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่นะครับผมจะใส่ ฝักเดียวก็พอ ต่อไปนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมให้ฝานประมาณนี้นะครับผมถ้าฝานใหญ่เกินไปก็จะไม่ดีนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ คล้ายๆตำถั่วนะครับ ต่อไปให้เราใส่ ให้เราปรุงกันก่อนเลยนะครับผมเมื่อกี้หยิบผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับใส่น้ำตาลนะครับ เจ็บข้อมือฮะตะกี้ แล้วก็ผงชูรสนะครับผม อุ้ย แล้วก็ให้เราตำก่อนนะครับ ให้เราใส่น้ำปลาร้าประมาณนี้นะครับ ใส่2ทัพพีนะครับแล้วก็2ช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอหั่นมะเขือเปราะก่อนนะครับผมเมื่อกี้มีการผิดเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ได้ตำนานนะครับ ให้เราฝานประมาณนี้แล้วนะครับผมให้เรา ทำอย่างนี้นะครับ ดูนะครับผม นี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ นี่นะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับให้เราฝานให้เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วใส่ลงไปใส่ใหญ่เกินไปจะไม่ดีนะครับ ก็ฝานเสร็จแล้วให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับผมแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับเดี๋ยวเราขอฝานมะเขือเทศ สักครู่นะครับ ให้ฝานเหมือน ฝานมะเขือเปราะเลยนะครับ ก็เอาแค่นี้พอแล้วก็ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคให้เราใส่ลงไปเลย ใครอยากกินเท่าไหนใส่เท่านั้นนะครับ โอเคพื้นที่นี้แล้วก็มะนาวนะครับผม แล้วก็บีบใส่ลงไปเลย แซ่บอีหลีแน่นอนครับพี่น้อง อุ้ยอร่อยครับ ต่อไปก็ใส่มะละกอนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมมะละกอใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่ความชอบทุกคนว่าจะใส่เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับเราก็ตำนะครับให้มันเข้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันนะว่าเป็นยังไงครับ นี่นะครับว่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำกันก่อนเลยนะครับ ให้เราตำให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม
พอแล้ว ตักใส่จานเลย เอาจานมาใส่ไหม
เดี๋ยวเราหาจานกันก่อนสักครู่นะครับผม เมนูง่ายๆทำกินที่บ้านได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณแม่ผมชิมกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดจานก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็ส้มตำภาคอีสานนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราให้คุณแม่ชิมกันก่อนเลยนะครับ สักครู่นะครับ หน้าตาของคุณแม่นะครับ แซ่บอีหลีนะครับ
มานะคะ เราจะมาชิมส้มตำฝีมือ ลูกชาย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะพอตำแจกกินได้ไหม รสชาตินะคะ จี๊ดจ๊าด
อร่อยซูซ่าได้ใจนะครับ
รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะคะ ครั้งแรก ในการทำคลิปตำส้มตำ
ภาคอีสานนะครับท่านผู้ชม
จวดจวดจ้า ถ้ามีไก่ย่างด้วยจะอร่อยนะคะ
แล้วก็ข้าวเหนียว
พอดี เตรียมไม่ทันนะคะ
โอเคนะครับผม